เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านคงจะเห็นตรงกันกับกระผมว่า บ้านหลังนี้เพียบพร้อมไปด้วยความสวยงามน่าอยู่ ไม่เพียงเท่านั้น บ้านหลังนี้เป็นสถานที่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่อาศัยจะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข และในวาระอันเป็นมงคลนี้ กระผมในนามพิธีกรของโรงเรียนบ้านแก้งวิทยา ขอแสดงความชื่นชมยินดีให้กับเจ้าของบ้านนายกฤษณะ ดาบแก้ว มีอายุมั่นขวัญยืนปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พบแต่ความสำเร็จและร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ท่านเจ้าของบ้านได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวเปิดงานขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ ทุกท่านในที่นี้คงจะเห็นตรงกันกับดิฉันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เพียบพร้อมไปด้วยความสวยงามน่าอยู่สำหรับตัวท่านเจ้าของบ้านคงจะเป็นที่ทราบกันทั่วไป ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีความมานะอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน จนสามารถสร้างบ้านอันสวยงามนี้ขึ้นมาได้ และในวาระมงคลนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดช่วยปกปักรักษาให้ท่านเจ้าของบ้านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
เรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ที่ทุกท่านกรุณาเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานขึ้นบ้านใหม่ของกระผมในวันนี้ กระผมขอขอบคุณ ณ ที่นี้ด้วย การที่กระผมมีทุกวันนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะความเมตตากรุณาของท่านประธานและบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คำอวยพรใดๆที่ทุกท่านกรุณาอวยพรให้ผม ขอให้สนองตอบแต่ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณครับ